รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Maikaen Family News ครอบครัวข่าวชาวไม้แก่นกับดิฉันตุ๊กทัศนีค่ะ
ดิฉันเฟียโซเฟียค่ะ
ค่ะวันนี้เราออกมานอกสถานที่กันนิดหน่อยนะคะ เรามาทำรายการกันหน้าที่ว่าการอำเภอไม้แก่นของเรากันเลยค่ะ
ซึ่งที่ว่าการอำเภอไม้แก่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นศูนย์กลางการให้บริการประชาชน โดยการเข้ามารับบริการภายในอำเภอ ก็ต้องมีการตรวจคัดกรองเบื้องต้น การวัดอุณหภูมิ ซึ่งเป็นมาตรการ COVID Free Setting องค์กรปลอดภัยให้กับประชาชนนั่นเองค่ะ
ส่วนในห้วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ชุดจิตอาสาเฉพาะกิจ สถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เยี่ยมเยียนผู้ป่วยในพระบรมราชานุเคราะห์ และได้มอบถุงยังชีพเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19
ค่ะและในสถานการณ์โควิด -19 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะคะ ทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและควบคุมโรคอำเภอไม้แก่น ก็ได้ดำเนินการมอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบล หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจประเมินสถานศึกษา เพื่อเตรียมการเปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ และตรวจตราการเปิดตลาดนัดสามโรง พร้อมทั้งแนะนำและเน้นย้ำการปฏิบัติตนในสถานการณ์ที่มีการรวมตัว โดยจัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้ง เช่น การปฏิบัติศาสนกิจนอกจากนี้ให้เจ้าหน้าที่ที่บูรณาการ3ฝ่ายตั้งจุดตรวจตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคตามข้อสั่งการของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี
นอกจากนี้นะคะ การขับเคลื่อนโครงการต่างๆในพื้นที่อำเภอเราไม่ว่าจะเป็นโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้มีการประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยครอบครัวราษฎรที่ยากจน ให้มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย ทั้งนี้ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการตำบลสำรวจตรวจสอบข้อมูลครัวเรือนเป้าหมาย เพื่อวางแผนและจัดทำประมาณการ ซึ่งการดำเนินการต่างๆนะคะ ต้องผ่านการคัดเลือกและความเห็นชอบของสภาสันติสุขตำบลด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับส่วนราชการในพื้นที่อำเภอไม้แก่นเองนะคะ ก็มีการขับเคลื่อนกิจกรรมในพื้นที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาทางสาธารณสุขอำเภอ ก็ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงหรือ MOU เพื่อแสดงเจตนารมณ์ร่วมกันในการขับเคลื่อนอำเภอไม้แก่นให้เป็นอำเภอ To be number one และขับเคลื่อนชมรม To be number one ในสถานศึกษา และประเภทชุมชนในทุกหมู่บ้าน ทั้งนี้นะคะก็ได้น้อมนำพระดำริเป็นหนึ่งได้โดยไม่พึ่งยาเสพติดของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีมาเป็นแนวทางหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรม
จะเห็นได้ว่านะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดปัญหาน้ำเค็มลุกล้ำในพื้นที่นา สำนักงานเกษตรอำเภอจึงได้มีการจัดประชุมทำความเข้าใจช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกร ที่ได้รับความเสียหายจากกรณีดังกล่าว นอกจากนี้ยังดำเนินการประชุมชี้แจงแนวทางโครงการขับเคลื่อนเกษตรระดับหมู่บ้าน สู่การผลิตสินค้าเกษตรสู่มูลค่าสูง พร้อมยังคัดเลือกสินค้าเกษตรเข้าร่วมโครงการ โดยผ่านกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน และอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
ค่ะ และทางสำนักงานประมงอำเภอเอง ก็ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาตะเพียน จากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดปัตตานี ตามโครงการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ ปล่อยสู่แม่น้ำสองแห่ง ได้แก่แหล่งน้ำจาเราะกือจิ และจาเราะบือซา บ้านป่าไม้ และยังมอบเครื่องมือประมงให้กับชาวประมงพื้นบ้าน ที่เข้าร่วมโครงการตำบลมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ในส่วนของสำนักงานปศุสัตว์อำเภอนะคะ ได้มีการอบรมเกษตรกร ชี้แจงโครงการอัตลักษณ์ฟาร์มชุมชนเลี้ยงปศุสัตว์จังหวัดปัตตานี ในการขยายฐานการผลิตโคเนื้อ พร้อมมอบพันธุ์แม่โคให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ทั้งยังให้บริการผสมเทียมโคเนื้อ พร้อมติดตามลูกวัวแรกเกิด และสอบสวนโรคระบาดของสัตว์ด้วยค่ะ
และในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชน ก็ได้มีการขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาความยากจน ให้สามารถขับเคลื่อนและบริหารจัดการในทิศทางที่ดีขึ้น พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์การใช้แพลตฟอร์มดิจิทัล คลิกชุมชน เชิญชวนให้ดาวน์โหลดและอธิบายประโยชน์ของแอปพลิเคชันดังกล่าว และการเข้าถึงข้อมูลการบริการจากกรมพัฒนาชุมชน และยังมีการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอีกด้วย
จะเห็นได้ว่านะคะในโลกยุคปัจจุบัน ยุคโลกออนไลน์ โลกดิจิตอลการบริการแบบ One Stop Service ก็เป็นการบริการที่สำคัญอีกด้วยอย่างหนึ่ง องค์การบริหารส่วนตำบลไทรทอง ได้มีการขับเคลื่อนศูนย์ช่วยเหลือสังคมตำบล ในการให้บริการแก่ประชาชน เพื่อลดความซับซ้อนของระบบบริหารจัดการด้านสวัสดิการและสังคม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าปัจจุบันนี้โลกออนไลน์มีอิทธิพลกับการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งโลกออนไลน์นะคะก็ถือว่าเป็นดาบสองคมที่มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซึ่งข้อเสียเองนะคะก็ถือว่าเป็นช่องว่างในการฉ้อโกง และเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งในการทำมาหากินของมิจฉาชีพนั่นเองนะคะ ซึ่งทางสถานีตำรวจไม้แก่นเองนะคะก็ได้ดำเนินโครงการ RTP Cyber Village เป็นการนำเอาแพลตฟอร์มทางสื่อออนไลน์นะคะที่ได้รับความนิยมของประชาชน ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google หรือ LINE นะคะ มาใช้เป็นสื่อกลางระหว่างตำรวจกับการแก้ไขปัญหาและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมในชุมชน และยังพบปะพูดคุยกับผู้นำศาสนา ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อีกด้วย
ในส่วนของการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่นะคะ ก็ยังมีหน่วยงานต่างๆ เข้ามาในพื้นที่เราเพื่อให้ความรู้ไม่ว่าจะเป็นสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 9 ได้ดำเนินโครงการเครือข่ายหมู่บ้าน ชุมชน ร่วมใจต้านภัยยาเสพติดเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันความเข้มแข็งให้กับครอบครัวชุมชน ได้ตระหนักถึงปัญหายาเสพติด รวมทั้งยังมีจิตอาสายานันบารู ร่วมกับกองร้อยทหารพรานในพื้นที่ จัดกิจกรรมเวทีประชาคมขับเคลื่อนงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่ระดับตำบลด้วยค่ะ
เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายอำเภอไม้แก่น พร้อมด้วยปลัดอำเภอ กำนันตำบลดอนทราย ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน และกำนันตำบลตะโละไกรทอง ลงพื้นที่พบปะเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจ พร้อมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และเงินช่วยเหลือจากชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อช่วยเหลือให้แก่ครอบครัวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ บ้านทะเลหมู่ที่ 2 ตำบลตะโละไกรทองค่ะและสำหรับการดำเนินงานระดับหมู่บ้านนะคะ ก็มีการขับเคลื่อนงานกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ โดยมีการประชุมคณะกรรมการกลางหมู่บ้านอพป.เพื่อขับเคลื่อนนโยบายภาครัฐ กิจกรรม โครงการต่างๆในพื้นที่ พร้อมรับฟังปัญหา อุปสรรค และข้อเสนอแนะในการดำเนินงานเช่น กิจกรรมทางศาสนาวันมาฆบูชา ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 และการพัฒนาพื้นที่สาธารณประโยชน์ การปรับภูมิทัศน์ ถนน ศาสนสถาน เพื่อความปลอดภัย สวยงามภายในหมู่บ้าน
สำหรับการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการทำงานที่หลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นการเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง ผู้สูงอายุสอบถามปัญหาต่างๆ ของผู้ใหญ่บ้านบ้านปรักแตน การประชุมกลุ่มสัจจะออมทรัพย์เพื่อการผลิตของบ้านไม้แก่น การซ่อมแซมบูรณะกุฏิวัดมหันตคาม อำนวยความสะดวกในการทอดผ้าป่าสามัคคีของผู้ใหญ่บ้านบ้านใหญ่ การซ่อมแซมด่านฟ้ามัสยิดของบ้านตะโลไกทอง การประชุมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเพื่อแก้ไขปัญหาภายในหมู่บ้านของบ้านทะเล
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ บ้านป่าไม้เองก็ได้นำเยาวชนจิตอาสา ช่วยกันติดป้ายประกาศห้ามจับปลาตลอดแนว เพื่อความสมดุลของสายน้ำ และได้มีการประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน คณะกรรมการมัสยิด ผู้นำศาสนา ผู้แทนเยาวชน เรื่องการซ่อมแซมต่อเติมมัสยิดบ้านดอนทราย และช่วยเหลือราษฎรที่ได้รับความเสียหาย จากสถานการณ์และลมแรงที่ผ่านมาในพื้นที่ และตัดต้นไม้ พร้อมเคลื่อนย้ายต้นไม้ที่หักโค่นล้มทับถนน เพื่อให้รถยนต์ผ่านไปมาได้สะดวกนั่นเองค่ะ เราจะเห็นได้ว่านะคะ การขับเคลื่อนงานในระดับหมู่บ้าน เป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ ทั้งนี้ก็เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไม้แก่นนั่นเองค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การทำงานที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือการปฏิบัติงานของหน่วยกำลังในพื้นที่ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรองรับสถานการณ์ความไม่สงบ คุ้มครองความปลอดภัยของประชาชน จึงได้มีการฝึกทบทวนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน เพื่อเพิ่มศักยภาพขีดความสามารถให้กับกำลังพล ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติภารกิจต่างๆ ได้มีการบูรณาการหน่วยกำลัง 3 ฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรไม้แก่น เจ้าหน้าที่ทหารพราน ร้อยทหารพราน 4405 4408 และเจ้าหน้าที่อส กองร้อยอสอำเภอไม้แก่น รวมถึงชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ได้มีการปฏิบัติงานด้านกิจการมวลชน การลาดตระเวนเส้นทาง การเฝ้าระวังสถานที่ราชการและชุมชน การตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และจุดตรวจไม่ประจำที่ เพื่อตรวจสอบบุคคลยานพาหนะต้องสงสัย และจำกัดเสรีการปฏิบัติของกลุ่มผู้ก่อการร้าย พร้อมทั้งอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางอีกด้วยค่ะ
โอ้โห กิจกรรมภายในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ มีกิจกรรมที่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่จัดขึ้นในพื้นที่ ซึ่งแต่ละกิจกรรมที่จัดขึ้น ก็อยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันและควบคุมโรคเองค่ะพี่ตุ๊ก
ใช่ค่ะ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ต้องขอขอบคุณส่วนราชการทุกส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำศาสนาที่ได้บูรณาการการทำงานในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากจะติดตามกิจกรรมดีๆนะคะ ที่ทางที่ว่าการอำเภอไม้แก่นได้จัดขึ้นนะคะ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ที่ว่าการอำเภอไม้แก่น และเดือนหน้านะคะ เฟียกับพี่ตุ๊กจะไปอยู่ที่ไหนฝากทุกท่านนะคะ ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ